ผู้ชายคนนี้ไม่ได้กินข้าวมา3 วันแล้ว เขาไปซื้ออาหารที่ร้านสะดวกซื้อ ถึงแม้ว่าเขาจะจำนำทุกสิ่งบนร่างกายของเขาออกมา แต่ก็ยังไม่พอจ่าย ดังนั้นเขาจึงคิดขึ้นมาทันทีว่าจะร้องเพลงเพื่อชดเชยเงินส่วนขาดไป แต่เจ้าของร้านกลับโยนกล่องอาหารลงไปในน้ำและไล่เขาออกไปด้านนอก เพราะทั้งหิวทั้งหนาว เขาเลยอยากหาที่นอน แต่หายังไงก็ไม่เจอ ในที่สุดเขาก็เจอเพื่อนคนเดียวของเขา และเชิญเขาเข้ามาในรถและนอนที่นี่ทั้งคืน และให้ของขวัญที่ดีแก่เขา แต่เขาก็ไม่สนใจ วันนั้นเจ้าของรถกลับมา เพื่อนของเขาได้วิ่งหนีไป และเจมส์ยังคงนอนหลับปอบูในรถปลุกไม่ยอมตื่น ในที่สุดเขาก็ตื่นขึ้นที่โรงพยาบาล เมื่อเห็นหมอ เขารู้สึกวิตกกังวล คุณหมอให้คำแนะนำด้วยความจริงใจสำหรับเขา และมอบห้องสำหรับรักษาอาการป่วยให้กับเขา เพื่อให้คนเร่ร่อนเหมือนเขา ตั้งแต่นั้นมาเขาก็มีบ้านที่ปลอดภัย เขามองการจัดวางสิ่งของภายในห้อง และน้ำร้อนในครัว เขารู้สึกตื่นเต้นจนพูดไม่ออก ในคืนแรกที่ย้ายเข้ามาบ้านใหม่ เขามีแขกรับเชิญสุดพิเศษอยู่ที่นั่น แมวสีเหลืองแอบเข้ามาทางหน้าต่าง มันขโมยข้าวโอ๊ตของเขากิน เจมส์จึงรีบต้อนรับอย่างกระตือรือร้น และเตรียมอาหารให้มันกิน เขาต้อนรับมันในเย็นวันมาโทนอ และเตรียมพามันไปหาเจ้าของในวันพรุ่งนี้ วันรุ่งขึ้น เจมส์เดินสำรวจทุกๆบ้าน แต่ก็ไม่พบบ้านที่เลี้ยงเอเมลตัวนี้ ไม่มีทางเลือกอื่น เขาจึงปล่อยแมวคืนสู่ธรรมชาติ หลังจากนั้นเขาก็เดินไปตามถนนเพื่อร้องเพลงหาเลี้ยงชีพอีกครั้ง แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่ไล่ออกไป แต่เขาบังเอิญได้พบกับพ่อ พ่อเห็นเขาเหมือนเห็นศัตรู เอเถมแม่เลี้ยงของเขายังเกลียดเขามาก ในที่สุดพ่อก็ให้เงินกับเขาเล็กน้อย เจมส์ผิดหวังมากจึงกลับบ้าน แต่กลับเห็นเอเมลจรจัดรออยู่ที่หน้าประตู เอเถมมันยังมีเลือดไหลออกอีกด้วย เขาไม่รู้จะรับมือยังไง จึงพามันไปหาสาวข้างบ้าน เพื่อนบ้านตั้งชื่อให้มันว่าบ๊อบ แถมยังบอกเจมส์เกี่ยวกับบาดแผลของบ๊อบด้วย สามารถติดเชื้อและต้องได้รับการรักษา เธอได้แนะนำโรงพยาบาลสัตว์ที่อยู่ใกล้เคียงให้กับเขา ผ่านการรักษาบ๊อบกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหมอสั่งให้ไปรับยาที่แผงกรัดยา เจมส์นำเศษเงินเพียงน้อยนิดออกมา คนที่นั่นมองเขาด้วยสีหน้าที่ว่างเปล่า เจมส์หมดหนทาง จึงนำเงินที่เก็บไว้ซื้ออาหารให้ตนเองออกมา หลังจากกลับถึงบ้าน เจมส์คิดหาวิธีต่างๆ เพื่อจะให้บ๊อบกินยา แต่สำหรับมือใหม่อย่างเจมส์ มันเป็นงานที่ยากมาก สุดท้ายเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน แน่นอนว่ามันเป็นแมวตัวผู้ เมื่อถูกคนสวยอุ้มจึงแตกต่างไปทันที วันรุ่งขึ้นเจมส์กำลังเตรียมตัวเพื่อออกไปทำการแสดง แต่บ๊อบกลับตามเขาไปตลอดทาง และแอบตามเขาขึ้นไปบนรถเมล์ทุกคนบนรถมองมันด้วยความสงสัย แต่บ๊อบเดินตรงไปที่ชั้นสองและกระโดดขึ้นไปบนตัวเจมส์บนถนนที่มีผู้คนพลุกพล่าน เจมส์ปล่อยให้บ๊อบกระโดดขึ้นไหล่ของเขา บ๊อบฉลาดมากและเข้าใจได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นโตนอจึงเป็น1คน1เอเมล สิ่งนี้ทำให้ดึงดูดสายตาผู้คนบนท้องถนนอย่างมาก ทุกคนต่างก็อยากลูบแมวตัวนี้ที่สามารถเข้าใจคนได้ สิ่งนี้ยังช่วยให้เขาได้รับความสนใจมากกว่าอื่นด้วย เมื่อแสดงอยู่บนถนน วันนั้นเขาทำเงินได้เท่ากับ1สัปดาห์ เจมส์ตื่นเต้นและตบมือกับบ๊อบแล้วแชร์ที่มาของรายได้กันวันนี้ด้วยกัน แต่เจมส์ไม่รู้ว่าทุกอย่างเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของชีวิตที่มีความสุข เอเมลหอหนึ่งตัวกับชายหนุ่มหนึ่งคน ได้รับความรักในขณะที่อยู่บนท้องถนน มองดูก็จะรู้ได้เอง ผู้หญิงคนนี้อดไม่ได้ที่จะก้าวไปข้างหน้า เธอลูบเอเมลเบาๆ ผู้หญิงคนนี้อดไม่ได้ที่จะขอถ่ายรูปกับมัน แม้แต่สาวน้อยคนนี้ก็ตกหลุมรักมันเช่นกัน มันยังได้รับของขวัญวันคริสต์มาสชิ้นแรกของมันอีกด้วย ผ้าพันคอสีน้ำเงินที่แฟนคลับถักเอง แม้แต่สาวสวยก็มา เพื่อนบ้านชวนเขาไปกินข้าวเย็นด้วยกัน ในตอนเย็นเจมส์ไปซูเปอร์มาร์เก็ตและซื้ออาหารกระป๋องให้บ๊อบเพื่อแสดงความรู้สึกในหัวใจของเขา เขาจึงซื้อดอกไม้ช่อหนึ่ง แต่ระหว่างทางกลับ เจมส์เห็นเพื่อนคนเดียวของเขานอนอยู่บนพื้น เจมส์และเพื่อนบ้านจึงรีบไปช่วยเขาทันที แต่สุดท้ายก็ยังไม่มีหนทางรักษา สิ่งนี้ทำให้นึกถึงความทรงจำอันเจ็บปวดของเธอ เจมส์รู้ว่าพี่ชายของเธอเสียชีวิตเพราะติดสารเสพติด นักนดเดียวกันพี่ชายเธอก็ตายในภายห้องนี้ สิ่งนี้ทำให้เธอเกลียดคนติดยามาก เจมส์ทำได้เพียงซ่อนตัวตนของเขาไว้ หญิงสาวเพื่อนบ้านเปิดใจ และรักเจมส์มากขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกเขาฉลองวันคริสต์มาสด้วยกัน พวกเขายังมอบของขวัญให้กัน ในที่สุดพวกเขาก็กอดกัน และตอนนี้การแสดงออกของฉันก็เหมือนบ๊อบ วันนั้นเจมส์และบ๊อบไปถึงจุดเริ่มต้นของการแสดง แต่กลับมีสิ่งที่น่ารำคาญมาก เขาพาสุนัขมา มันฉี่ใส่กระเป๋าของเจมส์ ผู้ชุมนุมข้างๆทนดูไม่ไหวอีกต่อไป หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดความโกลาหล ตำรวจรีบมาปราบจลาจลทันที แต่พวกเขากลับนำตัวเจมส์ไป และเสียค่าปรับที่เจมส์ไปแสดงที่นั่นเป็นเวลา 6 เดือน หลังจากนั้นเจมส์ก็ไปรับยาที่ร้านขายยา ปรากฏว่าเจมส์โดยสาวเพื่อนบ้านจับได้ เจมส์รีบตามเธอออกไปข้างนอก ต้องการอธิบายให้เธอได้เข้าใจ แต่สาวเพื่อนบ้านผิดหวังในตัวเจมส์มาก เจมส์โดนสั่งห้ามทำการแสดง เขาจึงคิดหาวิธีเลี้ยงชีพแบบอื่น เจอได้งานขายนิตยสารแม้จะเป็นการขายเฉพาะในพื้นที่ แต่เป็นการผสมผสานระหว่างแมวกับมนุษย์
อี
หลายคนอยากถ่ายรูปกับพวกเขา แม้แต่คนจากนิตยสารก็ยังมาถ่ายรูปกับเขา แต่สิ่งนี้ยังนำไปสู่ความไม่พอใจของคนที่ค้าขายเหมือนกัน การถูกตัดขาดจากธุรกิจก็เหมือนกับการเสียพ่อแม่ไป พวกเขารีบมาก่อปัญหา วันนั้นระหว่างเดินทางไปทำงาน มีคู่สามีภรรยาหลายคู่มาขอถ่ายรูปกับเขา จากนั้นชายคนนั้นใช้โอกาสนี้เอาเงินใส่ลงไปในเสื้อเจมส์แล้วหยิบนิตยสารไป ดังนั้นทำให้เขาถูกกล่าวหา โดนสั่งห้ามให้ขายนิตยสาร1 เดือน พอกลับถึงบ้านก็เทเงินที่สะสมไว้ในกระเป๋าเป้ทั้งหมดออกมาพบว่าเงินไม่เพียงพอที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ถึง1 เดือน เขาทำได้เพียงวิ่งไปในที่ที่ไม่ค่อยมีคนเพื่อแอบโชว์การแสดง ในที่สุดเขาก็ทนทุกข์ทรมานผ่านมาได้1 เดือน แต่ในวันที่ขายนิตยสาร ผู้หญิงคนหนึ่งมากับลูก โดยใช้ข้ออ้างในการซื้อนิตยสาร เพื่อขอซื้อบ๊อบ แต่เจมส์ไม่เห็นด้วย แต่ผู้หญิงคนนี้ยิ่งพูดก็ยิ่งงมอารมณ์ เจมส์ไม่มีทางเลือกอื่น จึงตอบเธอไปว่าลูกชายเธอราคาเท่าไหร่ บางทีพวกเราอาจจะต่อรองกันได้นิดหน่อย และบ๊อบที่อยู่บนไหล่ของเขา กลัวสุนัขเห่ามันจึงวิ่งหนีไป บ๊อบวิ่งไปข้างหน้า และสุนัขยังคงไล่ตามหลัง มันวิ่งผ่านฝูงชน ผ่านไปสักพัก เจมส์ก็ไม่พบบ๊อบแล้ว เจมส์ออกตามหาทั่วเมือง ทุกซอกทุกมุม แต่ก็หาไม่เจอ ผู้ชายคนนี้ทำแมวของตนเองหาย เขาเอาแต่โทษตัวเอง ดูเหมือนเขาจะสูญเสียจิตวิญญาณของเขาไปแล้ว และไม่สนใจอะไรเลย เขาเห็นพนักงานขายที่หน้าประตู เขาตัวสั่นเล็กน้อย เขาออกไปข้างนอก แล้วมองฝ่ายตรงข้ามพูด คุณเห็นเอเมลของฉันไหม บางทีพระเจ้าอาจจะตอบแทนเขา แต่จนกระทั่งที่เขากลับไปบ้าน เขากลับพบว่าบ๊อบอยู่บ้านแล้ว เจมส์กอดมันไว้ในอกอย่างมีความสุข จูบมัน และกลัวว่ามันจะหายไปอีก หลังจากที่เจมส์ได้เจอบ๊อบเขาจึงตัดสินใจเข้าบำบัดทันที เขาไปบ้านของเพื่อนบ้าน และบอกการตัดสินใจของเขากับเธอ ในขณะเดียวกันก็ถูกปฏิเสธความช่วยเหลือจากเธอ แต่กระบวนการบำบัดไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ เขาเริ่มโกรธ รู้สึกมั่นใจ และโกรธขึ้นไปอีก จากการบำบัดทำให้เขาเกิดอาการชัก เขาทนไม่ไหวทุกที แต่บ๊อบยังคงอยู่เคียงข้างเขาเสมอ และขอให้เขาเอเข็งเอเรงเพื่อสู้ต่อไป สุดท้ายในเช้าวันที่สดใส บ๊อบตื่นขึ้นมา หลังจากการทำกายภาพบำบัดแล้ว เขาก็ไปหาเพื่อนบ้านคนแรกของเขา เพื่อนบ้านกอดเขา และขอให้เขาประสบความสำเร็จ เพื่อนบ้านก็ได้รับเสียงเชียร์จากเจมส์และก้าวออกจากความคิดถึงพี่เอกชาย และเตรียมย้ายกลับไปบ้านพ่อแม่ แต่การจากลาไม่ได้หมายถึงจุดจบ หญิงสาวเพื่อนบ้านได้มอบวงล้อแห่งความฝันให้กับเจมส์เพื่อแทนความคิดถึง แล้วให้ที่อยู่ในการติดต่อ เธอยังกล่าวอีกว่าเมื่อเร็วๆนี้มีสำนักพิมพ์มาหาเขา จากนั้นเจมส์จึงพาบ๊อบไปสำนักพิมพ์ ปรากฏว่าผู้จัดพิมพ์ต้องการเขียนบทใหม่ เผยนอเรื่องราวของเจมส์กับบ๊อบลงในหนังสือ หลังจากที่คุยเรื่องนี้เสร็จ เจมส์มาเคาะประตูบ้านพ่อ และบอกพ่อว่าตอนนี้เขาอยู่ในสถานบำบัด และเขายังขอโทษพ่อ พ่อหยิบกระเป๋าเงินออกมา และดึงภาพเมื่อครั้งที่เขายังเด็กออกมา และพูดกับเจมส์ว่า
I was ashamed of myself. I didn't know how to be your father. I'm the one who needs to apologize.
ในขณะเดียวกันก็ได้ยินเสียงแม่เลี้ยงภายในบ้าน พ่อตอบเสียงดัง
I'm talking to my son and my grandson.
หนังสือเรื่องราวระหว่างเจมส์กับบ๊อบถูกตีพิมพ์อย่างรวดเร็ว ด้านนอกประตูเอเถวยาวมาก หญิงสาวเพื่อนบ้านเอแต่งตัวสวยเพื่อมาแสดงความยินดี แม้แต่คนรู้จักของเขาก็มาด้วยเช่นกัน อีกทั้งยังแสดงความรู้สึก
Start by mentioning that everyone gets a second chance, but that not everyone manages to take them. Luckily for me, I had some very important companions to help with my second chance.
ชีวิตมนุษย์สามารถได้พบกับคนรักมากมาย อาจจะเป็นแมว อาจจะเป็นสุนัข อาจจะเป็นสัตว์ชนิดใดก็ได้ที่กลายเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคุณ คนมารับหนังสือเล่มนี้ มันคือต้นฉบับของเจมส์และบ๊อบในภาพยนตร์ก็แสดงโดยแมวตัวนี้ ภาพยนตร์นี้สร้างขึ้นจากเรื่องจริง หวังว่าจะสามารถสัมผัสถึงจิตวิญญาณของคุณได้ หวังว่าคุณจะข้ามผ่านและเอาชนะความทุกข์ยากได้ เพื่อค้นหาชีวิตของคุณเอง